หลังจากที่ได้ไปดูขั้นตอนของการดูดทรายแล้วนะคะ และทรายจำนวนมากมายมหาศาลก็ออกมากองเรียงสูงตรงบ่อพักพร้อมจำหน่ายออกไป แต่ว่าการขนย้ายทรายนั้นนะคะ ก็จะต้องมีรถมาบรรทุกทรายโดยเฉพาะค่ะ เมื่อรถบรรทุกทรายแล้วนะคะ ก็จะนำไปส่งยังจุดหมายปลายทาง อาจจะเป็นร้านจำหน่ายทรายหรือไซต์งานก่อสร้างค่ะ หากพื้นที่เป้าหมายนะคะ อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ก็สามารถใช้รถบรรทุกทรายไปส่งได้เลย แต่หากระยะทางไกล ทรายที่จะนำไปใช้งานมีจำนวนมาก รถบรรทุกจะต้องนำทรายไปที่ท่าเรือขนทราย หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าโกรกลงทรายค่ะ เพื่อจะดั้มทรายลงเรือ และใช้เรือบรรทุกทรายส่งต่อไปยังจุดหมายปลายทาง
และด้านหลังก้ามปูนะคะก็เป็นเรือพวงค่ะที่เขาลำเลียงขนส่งทรายนะคะโดยบริเวณคลองบางโผงเพงเนี่ยค่ะจะมีโกรกลงเรือตั้งอยู่เป็นจำนวนมากริมสองฝั่งคลองเลยนะคะโดยเขาจะขนส่งทรายโดยใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะเป็นเส้นทางหลักในการพาทรายไปถึงยังจุดหมายค่ะ โอ้ยาวมาก ตอนนี้ก้ามปูก็อยู่กับพี่ชะลอนะคะซึ่งเป็นผู้ควบคุมแล้วก็ดูแลแบบว่าการขนส่งทรายโดยทางเรือคือเรืออย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเรืออะไรคะพี่ชะลอ
ค่ะ เรือโป๊เหล็กค่ะ
เรือโป๊เหล็ก
ค่ะ มัน มันเป็นเหล็กไง
คือทั้งลำนี่เป็นเหล็ก
ค่ะ อา เป็นเหล็กทั้งหมดเลย
อืมแล้วหนูเห็นแบบมันมีเขาเรียกว่าอะไรหลายๆหลายๆลำต่อกันต่อกันต่อกัน
ได้ น่ะเรือพวง อย่างงั้นเป็นพวง อย่างงี้ต่อ หนึ่ง ลำ พวงหนึ่งมันจะมี สี่ ลำ
คือหนึ่งพวงมีสี่ลำก็คือหมายถึงที่เราเห็นเป็นบล็อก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 ที่จะมีใส่อย่างนั้น
ใช่ อาเป็นบล็อก ๆอะใช่
ได้มากที่สุดเท่านี้ปะคะหรือว่า
ได้แค่เนี้ยแหละ
ได้แค่นี้
เกินกว่านี้ไม่ได้ ถ้าเป็นเรือใหญ่ต้อง
ค่ะ
สาม
สามลำ
จ้ะ
เรือใหญ่ก็คือหมายถึงเรือที่แบบใหญ่ๆใหญ่กว่าเราเยอะ
ใหญ่กว่าเราเยอะ อา
นี่ก็ เป็นเรือที่ นำทรายลงมาจากโกรกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรออีกลำหนึ่งนะคะเรือลำนี้ถึงจะออกไปยังจุดหมายปลายทางนะคะ
การขนส่งทางเรือที่บริเวณโกรกลงทรายคลองบางโผงเพงแห่งนี้นะคะ จะมีทั้งเรือขนส่งดินและก็ทรายค่ะ เรือส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเรือพวง ซึ่งเรือที่ก้ามปูยืนอยู่นี้นะคะ เป็นเรือพวงที่มีเรือประกอบอยู่สี่ลำค่ะ ลำนี้นะคะมีความยาว ยี่สิบสาม เมตร สูง สาม เมตร แต่ในส่วนของพื้นนะคะ จะมีการนำไม้กระดานมาปูรองค่ะ ก็เพื่อกรองน้ำที่อาจจะแทรกซึมมากับทราย แล้วคนเรือก็จะต้องคอยวิทน้ำออกอยู่เสมอค่ะ และเรือหนึ่งลำนะคะ ก็สามารถขนทรายได้ไม่เกิน ห้าร้อย ตัน ถ้ารวมๆเรือหนึ่งพวงนะคะ ก็จะขนได้ประมาณ สองพัน ตันค่ะ หากมากไปกว่านั้นนะคะ ก็จะไม่ปลอดภัยค่ะ
และที่ก้ามปูเหยียบอยู่นี้นะคะเขาเรียกว่าบริเวณเลียบเรือค่ะส่วนนี้นะคะก็จะเป็นบังใบค่ะซึ่งพี่ชะลอเขาบอกว่าจะต้องสูงนะคะให้พ้นน้ำค่ะนี่ที่เห็นน้ำนะคะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรค่ะเรือถึงจะได้มาตรฐานแล้วก็แล่นไปอย่างปลอดภัยค่ะ
ส่วนการขนส่งทางบกนั้นก็จะขนส่งด้วยรถบรรทุกค่ะ หนึ่งคันสามารถรับน้ำหนักได้ไม่เกิน ห้าสิบจุดห้า ตัน เป็นข้อบังคับที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ และข้อดีของการขนส่งโดยรถบรรทุกก็คือสะดวกและรวดเร็ว ต้นทุนการขนส่งก็จะไม่สูงเท่ากับการขนส่งทางเรือค่ะ โดยรถบรรทุกนะคะจะขนทรายทั้งหมดไปส่งที่หมาย และเมื่อขนทรายไปส่งที่หน้างานเรียบร้อยแล้วนะคะ ในงานก่อสร้างค่ะ เขาก็จะต้องมีการตรวจสอบความสะอาดของทรายอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปใช้งาน
พอเอาทรายมาลงเนี่ยเราจะตรวจคุณภาพกันก่อนว่าทรายที่มาเนี่ยมันสกปรกไหมดูในส่วนของเนื้อทรายครับว่า
ค่ะ
มีความละเอียดหรือว่าหยาบมากเกินไปหรือไม่ครับแล้วก็กำดำดูถ้าเกิดว่าพบว่าถ้าถ้ามันมีเศษดินติดก็จะแสดงว่าทรายทรายลักษณะนั้นจะสกปรก
ค่ะ
อีกอีกวิธีหนึ่งก็คือตรวจดูบางทีมันอาจจะมีเม็ดดินนะครับร่อนเอ่อตัวเวลาที่เขาผ่านตะแกรงมาอาจจะตะแกรงรั่วแล้วก็ปนเม็ดดินเป็นดินเหนียวปนมาตรงนั้นก็ก็ต้องดูด้วยครับครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการอ่าเขย่าเพื่อดูตะกอนของทราย
วิธีการเขย่าเพื่อดูตะกอนทรายนะคะ ก็จะใช้กระบอกตวงขนาด หนึ่งพัน ซีซี เททรายใส่ลงไปในกระบอกประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ซีซี ค่ะ จากนั้นเทน้ำสะอาดลงไปในกระบอกจำนวนครึ่งหนึ่งของทราย แล้วทำการเขย่าค่ะ ตั้งทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่ามีตะกอนมากน้อยขนาดไหน ซึ่งตะกอนนั้นนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความสกปรกที่เจือปนมาในทรายค่ะ
มีทีมงานเข้าไปตรวจสอบที่ต้นแหล่งของทรายครับก็คือแต่ว่าอ่ารายการนั้นก็จะละเอียดมากกว่าเพราะว่ามันจะมีตรวจขนาดคละตามมาตรฐานของอเมริกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีตรวจสารอินทรีย์ในทรายด้วยเพราะว่าทรายทรายทรายที่เราใช้ใช้อยู่เนี่ยมันเกิดมันจะมีพวกซากพืชซากสัตว์
ค่ะ
ทับถมซึ่งเขาเรียกว่าสารอินทรีย์
ค่ะ
สารอินทรีย์เนี่ยจะไม่เหมาะต่อจะเป็นอันตรายต่อคอนกรีตเพราะฉะนั้นเราจะตรวจสอบด้วยอ่าสารเคมีที่เรียกว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์
อืม ค่ะ
แล้วก็เทียบกับแถบสีมาตรฐาน ถ้าเกิดว่าอยู่ในเกณฑ์ก็ถือว่าปลอดภัยต่อคอนกรีต
อืม
โอ้โห กว่าจะได้ทรายที่พร้อมนำมาใช้งานนั้นนะคะ ต้องผ่านกระบวนการ ผ่านการคัดสรรตรวจสอบคุณภาพเป็นอย่างดี เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดค่ะ แม้ทรายก่อสร้างจะเป็นเพียงวัสดุชิ้นเล็กๆ แต่เมื่อมารวมตัวกันนะคะ ก็สามารถผนึกกำลัง ประสานสร้างความมั่นคงให้กับท้องถนนและที่อยู่อาศัยของเราที่มีความจำเป็นและสำคัญอย่างมากๆเลยล่ะค่ะ
ทรายนี่เป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับงานก่อสร้างอาคารบ้านเรือนอย่างนี้เลยก็ว่าได้
ใช่ครับสำหรับเป็นงาน
เราขาดทรายได้ไหมคะ
อืมไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เพราะว่าทรายหยาบก็ที่เรียนไปแล้วว่าผสมอยู่ในคอนกรีต ซึ่งเป็นวัสดุสำคัญ
ค่ะ
หนึ่งในวัสดุสำคัญของคอนกรีต ซึ่งคอนกรีตประกอบไปด้วยซีเมนต์
ค่ะ ค่ะ
ทรายและหิน
ค่ะ
จะขาดไม่ได้เพื่อให้มันสัดส่วนพอเหมาะในการรับน้ำหนักของคอนกรีต
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะ วันหนึ่งจะมีวัสดุหรือวัตถุดิบใดมาแทนที่ทรายได้ไหมคะ
อืมอาจจะมีนะฮะต่อไป
อาจจะมี
อาจจะมีอาจจะเป็นวัสดุสังเคราะห์ขึ้นมาแทนแต่ว่าความแกร่งยังไงก็ต้องทำให้ได้เทียบเท่ากับเม็ดทราย
อืม ค่ะ กับเม็ดทราย
ครับ
ซึ่งตอนนี้ความจำเป็นของการใช้ทรายพี่คิดว่าจำเป็นมากน้อยขนาดไหน
มากยังจำเป็นมากสำหรับการก่อสร้าง
จำเป็นมากใช่ไหม
ครับยังจำเป็นมาก
ถ้าไม่มีทรายก็คงแบบอาจจะ
คง ผสมคอนกรีตไม่ได้ไม่มีคอนกรีต
ผมว่าจะเป็นเป็นวัสดุที่อาจจะเป็นมากอันดับสองนะฮะอันดับสองของวัสดุทั้งหมดคือรองจากดินแต่แต่แต่ในกรุงเทพเนี่ยใช้ทรายทั้งนั้นเลยไม่มีไม่มีใช้ดินเลย งานในกรุงเทพใช้ทรายทั้งหมด
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญประกอบหลัก
ผมว่าเป็น ผมว่าถ้าคิดเป็นปริมาณแล้วเป็นเป็นเป็นพันล้านคิวเลย
นี่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของทรายวัสดุชิ้นเล็กๆ ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ ที่มีความจำเป็นและสำคัญกับชีวิตของเราทุกคนมาทุกยุคทุกสมัย ผ่านการคิดค้นพัฒนาโดยมนุษย์นำทรายไปสร้างประโยชน์ใช้งานนานับประการ แทรกซึมอยู่ทุกแวดวงอุตสาหกรรม แม้ในปัจจุบันยังไม่สามารถหาวัสดุใดมาทดแทนประสิทธิภาพและคุณสมบัติของทรายได้ แต่ในขณะเดียวกัน ธรรมชาติก็ยังคงสามารถทำหน้าที่ผลิตทรายให้เราได้มีใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ช่วงเกร็ดความรู้กับ Kob Nok Kala ทุกวันนี้พลังงานกลายเป็นปัจจัยที่ ห้า ของการดำรงชีวิต และประเทศไทยก็อยู่ในฐานะประเทศผู้นำเข้าพลังงานแต่ละประเภทปีละหลายล้านบาท ปตท.ในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติที่มีภารกิจหลักในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน จึงได้จัดการประกวดวาดภาพการ์ตูนในโครงการ พี ที ที Comic Contest มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ผ่านการสื่อสารในรูปแบบการ์ตูนที่เข้าใจและเข้าถึงง่าย รวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนที่มีความสามารถด้านการวาดการ์ตูนได้มีเวทีฝึกฝนฝีมือและสานฝันสู่การเป็นนักวาดการ์ตูนมืออาชีพในอนาคต
ก็ขอบคุณที่ที่เรียกว่าให้โอกาสครับ การที่มาเข้าแคมป์กับคนที่วาดการ์ตูนเป็นอาชีพจริง ๆ
เราไม่เคยคาดคิดว่าจะมีโครงการที่จะให้เราได้แสดงผลงานที่ใหญ่ขนาดนี้
ความลึกลับใต้บ่อน้ำนี้กำลังจะถูกเปิดเผย
เห็นเป็นแสงสีฟ้าๆที่ออกมานั่นก็คืออนุภาคนิวตรอนที่แผ่ออกมา
พลังงานนิวเคลียร์อนุภาพสูงที่หลายคนเกรงกลัว แต่ความจริงแล้วกลับอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด
เราอยู่กับเขาทุกวันอยู่แล้วแม้กระทั่งในตัวพิธีกรเองนะครับก็มีสารรังสีอยู่
ใน Kob Nok Kala ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ โมเดิร์นไนน์ทีวี
เต็มไปด้วยทรายเลยนะคะ ตายแล้วพี่ตะรองเท้าไปหมดแล้ว
จัดไปจัดไป ไม่ต้องห่วงพี่อยู่นี่
คือหนูไม่ได้มีโอกาสได้ซักรองเท้ามากไง เก็บไว้ก่อน ยัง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  นี่นี่ คือโอกาสซักรองเท้ามันน้อยอะค่ะ
เวลาไม่มี
ใช่ นี่เราถือมาแป๊บนึงมันก็เหมือนจะแห้งแล้ว